เอกหน้าสวยหมวยฟุ้งรักหล่อ ห้า ปี แต่ก็ไม่เปิดตัวออกสื่อ อีกหนึ่งนางเอกสาวหน้าสวยหมวยไซส์มินิอย่างมายด์ ลภัสลัล จิรเวชสุนทรกูล ดาราสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นนักแสดงโฆษณา อีเวนต์ หรือนางแบบ การงานของเธอปังมาตลอด วันนี้มาเจาะเรื่องราวความรักกันบ้าง ซึ่งสาวมายด์ตอนนี้หัวใจพองโตโลกสีชมพูสุดๆเลยจ้า เธอคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนอกวงการมานานกว่า ห้า ปี เธอนับว่าเป็นดาราสาวอีกคนที่ไม่ได้เปิดตัวแฟนหนุ่มแต่ก็ไม่ได้ปิด ก็คนรู้จักจะรู้จักแต่ไม่ได้โพสต์ภาพเปิดตัวผ่านสื่อลงโซเชียล สำหรับเรื่องแต่งยังไงก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน